ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตอนนี้เป็นศาลเดิมนะครับ เล็กๆอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เป็นศาลที่สร้างขึ้นมาใหม่ ตรงนี้เป็นศาลพระเจ้าตากนะครับ ศาลเดิม หลังจากไป ขอพรพระเจ้าตากสินมหาราชมาครับ อยู่ศาลเดิมครับ ตอนนี้ก็ มาสรงน้ำ สรงน้ำพระประจำวันเกิด
อืม
แต่ละวันมันก็จะแตกต่างกันไปครับ จะมีกี่ครั้ง ยี่สิบครั้ง สิบครั้ง แล้วแต่ ของวันเกิดแต่ละคนครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับ สำหรับวันศุกร์ อันเข้ามาตรงบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็ มาสรงน้ำพระกันก่อน ได้นะครับ ก่อนที่จะไปเอา น้ำมนต์อยู่ ด้านหลังครับ อยู่ฝั่งโน้นไกลๆครับ ก็จะมีขวดคอยบริการ ขวดน้ำมนต์
อืม
แล้วก็เป็นบ่อน้ำ จะมียันพร้อมครับ ยัน แล้วก็ตัก ตักน้ำใส่ขวดตามทิศต่างๆที่ต้องการครับ มีทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกประมาณนี้แหละครับ ถ้าจำบ่ผิด เดี๋ยวสิพาไปเดินชมไกลๆกันเลยครับ หลังจาก สรงน้ำเสร็จครับ จะพาเดินไปชม ชมกันไปเรื่อยๆครับ จุดนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ฝั่งนี้จะเป็น ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชนะ แล้วก็ใครที่จะ อาบน้ำมนต์ประจำวันเกิดก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ พามาชมบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
อืมอืม
ที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารนะครับ พามาเที่ยวพามาเยี่ยมชมทำบุญช่วงวันหยุดนะครับ ใครจะเข้ามา ทำบุญก็แวะเข้ามาได้กันครับ ทิศตะวันตกดีทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทิศเหนือดีทางบำบัดทุกโศกโรคภัย ทิศตะวันออกดีทางเมตตามหานิยมครับ ส่วนทิศใต้ดีทางการค้าขายครับผม แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับ
คือตัดทิศเดียวเหรอ
ตรงนี้จะเป็น โอ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งสี่ทิศไว้ที่เดียวกันครับ